ที่ครูบอกว่ามิติคือมิติในตัวเราหลายๆด้านได้ใช่ไหมคะใช่ค่ะมิติ ในตัวเราก็คือมิติวิญญาณ ก็ต้องรักเขา มิติทางจิตวิญญาณเป็นพลังศักดิ์สิทธิ์ไร้ตัวตนก็ต้องเข้าถึงความรักตรงนี้ให้ได้ มิติตัวตนที่สูงกว่า ที่ซ้อนทับอยู่ในกายเราแต่ละกายที่รอการหล่อหลอมเพื่อการบรรลุธรรม เราก็ต้องเข้าใจและยอมรับความสามารถยอมรับพรสวรรค์ ยอมรับรวมไปถึงสิ่งด้านมืดที่ติดอยู่ในแต่ละมิติติดดิสติดเดต่างๆจะอยู่ตัวตนสูงๆติดอยู่ ตัวตนสูงๆก็มีพรสวรรค์ด้วยมีทั้งด้านพรสวรรค์มีทั้งด้านที่ติดเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอะค่ะ เข้าใจมิติของตัวเองเริ่มต้นจากมิติวิญญาณก่อนที่ยังติดอวิชชาอะไรบ้าง แล้วเราจะเกิดความปลอดโปร่งในการเชื่อมแต่ละกายของเราได้อย่างออโต้ จะเห็นทุกอย่างผ่านการอยู่กับตัวเองเงียบๆเนี่ยแหละค่ะ ผ่านการเชื่อมต่อกับความรักบริสุทธิ์ในตัวเองเราก็จะทำให้เราเข้าใจตัวเองทุกมิติแล้วก็หล่อหลอมทุกมิติของเรา กลับคืนสู่ความเดิมแท้ได้